สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราม.3 จะพาไปรู้จักกับเหล่านักวิทยาศาสตร์สุดเจ๋ง ผู้ที่เปลี่ยนโลกด้วยไอเดียและการค้นพบอันน่าทึ่ง รับรองว่าสนุกและได้ความรู้แน่นอน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับเหล่านักวิทยาศาสตร์ของโลกกันเลย
สวัสดี ข้าชื่ออิมมานูเอล ชาปองติเย และนี่คือเพื่อนของข้าชื่อ
เจนนิเฟอร์ ดอนนา
พวกเราทั้งสองคนเป็นนักวิทยาศาสตร์ พวกเจ้าทั้งหมดรู้หรือไม่ว่า พวกข้าคิดค้นเกี่ยวกับอะไร ดูจากหน้าตาของแต่ละคนแล้วไม่น่าจะรู้ เดี๋ยวข้าบอกเอง
พวกเราค้นพบเกี่ยวกับเทคโนโลยีตัดต่อยีนที่ปฏิวัติวงการ พวกเราพัฒนาเครื่องมือที่เรียกว่า
กรรไกรทางพันธุกรรม ซึ่งช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถตัดต่อ DNA ของสิ่งมีชีวิตได้อย่างแม่นยำ
ถึงพูดมากกว่านี้พวกเจ้าคงไม่เข้าใจ งั้นพวกข้ากลับดวงอาทิตย์ก่อนนะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อมารีคูรี เป็นนักวิทยาศาสตร์หญิงชาวโปแลนด์ที่ชอบค้นหาสิ่งใหม่ๆ และไม่กลัวความท้าทาย ฉันเคยได้รับรางวัลโนเบลถึง2 ครั้ง เพราะฉันค้นพบธาตุกัมมันตรังสีที่เปลี่ยนโลกนั่นก็คือธาตุพอโลเนียมกับเรเดียมนั่นเอง ถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไมการเรียนรู้และความกล้าหาญถึงสำคัญ ก็ลองมาอยู่กับฉันสิ แล้วเราก็จะได้ไปผจญภัยในโลกวิทยาศาสตร์ด้วยกันไง สวัสดีทุกคน ดิฉันเกอร์ทรูดเบลเอลิออน เป็นนักเคมีและเภสัชกรชาวอเมริกัน ดิฉันตั้งใจพัฒนายารักษาโรคช่วยชีวิตผู้คนทั่วโลก เช่น ยารักษาโรคมะเร็ง โรค HIV และโรคเริม ดิฉันไม่ได้ปรุงยาเหมือนแม่มด แต่ดิฉันปรุงยาเพื่อช่วยชีวิตคน ถึงแม้ดิฉันไม่มีใบปริญญาเอก แต่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้จริง
Good morning. My name is Galileo Galilei. ผมเป็นชาวอิตาลี ผมได้คิดค้นกล้องจุ ครับ Thank you.
ฮัลโหล ผมชื่อวิลเลียม ฮาเวย์ เป็นชาวฝรั่งเศส ผมค้นพบการไหลเวียนของโลหิตในร่างกายมนุษย์ครับ
ฮัลโหลครับฟูข้ามีนามว่าเนเวล คอรัส เดอแกน ข้าเป็นชาวฝรั่งเศส ผู้ค้นพบรังสีเอ็กซ์
สวัสดีครับ ผมจอห์น ดอลตัน เป็นผู้อธิบายสาเหตุตาบอดสีครับ เป็นชาวอังกฤษครับ สวัสดีครับ ผมไมเคิล แฟราเดย์ เป็นชาวอังกฤษค้นพบกระแสไฟฟ้าครับ
สวัสดี ฉันชื่อโรสลิน แฟรงคลิน ฉันคือนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ และฉันก็ได้ค้นพบ DNA ความสามารถของฉันไม่ได้มีแค่ค้นพบ DNA แต่ว่าฉันยังศึกษาโครงสร้างของ RNA และไวรัสฉันเก่งใช่ไหมล่ะ
สวัสดีครับฟูข้านิโคลาเทสลา เป็นลูกครึ่งชาวเซอร์เบียและอเมริกัน คิดค้นขดลวดเทสลาที่ปล่อยไฟฟ้าเหมือนสายฟ้าฟาดในหนังซูเปอร์ฮีโร่ แต่ระวังไฟช็อตนะครับ
คุณเคยสงสัยกันไหมว่าจักรวาลของเรานั้นเริ่มต้นขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้พวกเธอฟังนะ หน้าตาใสซื่อไม่รู้อีเหน่พวกเธอคงไม่รู้อะไรละเซ่แต่ก่อนอื่นฉันขอแนะนำตัวก่อนนะ ฉันชื่อจอห์น โดเบอร์แมน และฉันเชื่อว่าเอกภพไม่ได้มีมาแต่เดิม ยังไม่มีที่มา แต่มันเกิดจากการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ของอะตอมแรกเริ่มต่างหากล่ะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งที่คุณเห็นอยู่รอบตัวเรา หรือที่เขาเรียกว่ากาแล็กโซเฮ้ยไม่ใช่กาแล็กซี่ต่างหากล่ะ
ถ้าคุณเคยสงสัยว่าทำไมโลกถึงมีหน้าตาเหมือนพ่อ หรือทำไมดอกไม้ถึงมีสีที่ต่างกัน พวกคุณรู้หรือไม่
เอ๊ะ ไม่มีเสียงตอบรับจากเรียกหมายที่ท่านเรียกนี่นา
อาจบทว่าค่ะ ชายคนหนึ่งก็สงสัยเช่นเดียวกัน เขาไม่ได้มีห้องทดลองที่ทันสมัย ไม่มีเครื่องมือทางพันธุกรรมใดๆ แต่เขามีสวนถั่วลันเตา ชายคนนั้นมีชื่อว่าเกรเกอร์ เมนเดล หรือบิดาแห่งพันธุศาสตร์ ผู้ที่วางรากฐานของวิชาพันธุศาสตร์ที่เราเรียกกันในวันนี้
สวัสดี ฉันชื่อลูเทอร์ เบิร์นแบงค์ เป็นชาวอเมริกัน สามารถปรับปรุงพันธุ์พืชได้หลากหลายชนิด
สวัสดี ข้าชื่อโทมัส อดิสัน ชาวอเมริกัน ข้าได้ประดิษฐ์หลอดไฟฟ้า
สวัสดี ข้าชื่อโยฮันเนส เคปเลอร์ เป็นชาวเยอรมัน เป็นผู้ค้นพบโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรี Hello everyone, my name is Tu Yoyo ได้ค้นพบยารักษาโรคมาลาเรียโดยสมุนไพรจีน ที่ช่วยรักษาโรคมาลาเรีย ทำให้ชีวิตผู้คนทั่วโลกดีขึ้นอย่างมหาศาล ถึงแม้เราจะค้นพบยาสมุนไพร แต่เราก็ไม่สามารถค้นพบความรักของเราทั้งสองคนได้
สวัสดี ข้าชื่อ โจเซฟ นิเซฟเนีย ผู้ค้นพบทัพไทยใบแรกของโลก มาจากประเทศเดนมาร์ก
สวัสดีทุกคน ข้าชื่อคริสเตียน ฮอยเกน ข้าคือผู้ผลิตนาฬิกาคนแรกของโลก นาฬิกามีไว้ดูเวลาเพื่อจะทำให้เราตรงต่อเวลา
สวัสดี ข้าชื่อคาเบน เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมัน เป็นผู้ผลิตรถยนต์คันแรกของโลกที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์สันดาป
สวัสดี ข้ามีนามว่า อาบูอาลี มูฮัมหมัด มีความชำนาญด้านแพทย์สายตา นอกจากนี้มีความรู้รอบด้าน เช่น ดาราศาสตร์ จิตแพทย์ รูปเรขาคณิต
สวัสดี ข้าชื่อ เจมส์ วัตต์ ผู้ปรับปรุงผ้าจากไอน้ำให้มีประสิทธิภาพ ข้ามาจากอเมริกา
ผม จอห์น โมเสส บาร์นี ผมมาจากอเมริกา ผมเป็นนักออกแบบอาวุธปืนประเภททหารและพลเรือน ผมได้พัฒนายุทโธปกรณ์และสร้างกระสุน และปัจจุบันยังใช้งานอยู่กันทั่วโลก
Good morning everyone. My name is Alfred Nobel. I come from Sweden. I am making gun and dynamite. Thank you.
ผมไอแซค นิวตัน มาจากประเทศอังกฤษ เจ้าของแอปเปิลลูกนั้นที่หล่นใส่หัวจนโลกเปลี่ยน แรงโน้มถ่วงไม่ใช่แค่แรงดึง มันคือพลังที่ควบคุมจักรวาลและชีวิต กฎการเคลื่อนที่ของผมบอกว่า ถ้าวิ่งหนีความจริง แรงโน้มถ่วงแม่จะดึงกลับบ้านทันที
สวัสดี ผมอเล็กซานเดอร์ เกรแฮม เบล นักวิทยาศาสตร์และนักประดิษฐ์ชาวสกอตแลนด์ที่เก่งที่สุด ผลงานชิ้นเอกของผมนั่นก็คือ telephone นั่นเอง โทรศัพท์ที่สามารถเชื่อมต่อระหว่างคนสองคนและอยู่ไกลจนขอบฟ้า ครั้งแรกที่ผมพูดผ่านโทรศัพท์คือ Hello Watson come here I wait to see you
ไม่ได้คิดถึงนะ แต่มันพัง ข้าซ่อมเองไม่เป็น
สวัสดี ข้าชื่อ อเลสซานโดร โวลตา นักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาลี ผู้ที่คิดค้นแบตเตอรี่ก้อนแรกของโลก แบตเตอรี่นั่นแหละที่ทำให้มือถือของคุณไม่ดับ ถ้าไม่มีข้าอาจจะต้องรอชาร์จกับมือหมุนล้อจักรยานอยู่ก็ได้นะ
ผมเบนจามิน แฟรงคลิน นักคิดนักประดิษฐ์ของชาวอเมริกัน ที่จับไฟฟ้าจากฟ้าผ่าได้ด้วยว่าว ไม่ได้แค่ช่างคิด แต่ผมคือคนที่เปลี่ยนโลกได้ด้วยไอเดียและไฟฟ้า จำไว้ถ้าอยากเจ๋ง ต้องเสี่ยงเหมือนผม เบนจามิน แฟรงคลิน คนที่ฟ้าผ่าก็ไม่กล้าผ่า
สวัสดี ข้าชื่อวิลเบอร์ไรท์และนี่น้องชายข้าชื่อออร์วิลไรท์
พวกเราทั้งสองคือผู้ประดิษฐ์เครื่องบินลำแรกของโลกที่บินได้จริงในปี 1903 พร้อมคิดค้นระบบควบคุมการบินที่ทำให้การบินมั่นคงเป็นไปได้ เป็นผู้วางรากฐานสำคัญให้กับอุตสาหกรรมการบินของโลก
แต่แนว ผมคริสเตียน บาร์นาร์ด เป็นนักวิทยาศาสตร์และศัลยแพทย์ชาวแอฟริกาใต้ ผู้ปลูกถ่ายหัวใจมนุษย์คนแรกของโลก และเสียงหัวใจของคนไข้ของผมคนแรกคือ อดีตไม่สำคัญ ปัจจุบันเราสวยนะ
ผมนิโคลัส โคเปอร์นิคัส นักวิทยาศาสตร์ชาวโปแลนด์ เฮ้ เพื่อนๆ ฉันเพิ่งคิดว่าโลกไม่ได้อยู่จุดศูนย์กลางของระบบสุริยะนะ จริงๆ แล้วดวงอาทิตย์ต่างหากที่เป็นบอสใหญ่ แล้วถ้าจะถามว่าทำไมน่ะหรอ ก็เพราะมันส่องแสงสว่างไง ไม่ใช่โลกของเราที่ทำ
สวัสดี ข้าชื่ออริสโตเติล ศึกษาเกี่ยวกับชีวิตของสัตว์และจับแบ่งประเภทสัตว์
ข้าชื่อโรเบิร์ต บอยล์ เป็นอาจารย์แห่งเคมี ศึกษาเรื่องความดันและปริมาตรก๊าซ สวัสดีทุกคน ข้าชื่อหลุยส์ ปาสเตอร์ ข้ามาจากประเทศฝรั่งเศสและเป็นชาวฝรั่งเศสด้วย ผลงานของข้าคือการค้นพบพาสเจอร์ไรซ์ การค้นพบแบคทีเรีย และการคิดค้นวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและโรคแอนแทรกซ์
ผมชื่อเอ็ดวิน อัมเบิร์ ผมไม่ใช่พ่อค้าเบคอน แต่เป็นนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกัน ผมส่องดูท้องฟ้าทุกวัน แล้วพบว่าจักรวาลมันมีเพื่อนบ้านเพียบ ยังไม่พอผมดันเจอว่าจักรวาลมันโตไม่หยุด สรุปคือผมทำให้โลกต้องอุทานว่า เฮ้ย ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
สวัสดีทุกคน สวัสดี ฉันชื่อโพลเฮนรี และนี่คือลูกศิษย์ของฉันชื่อเกรซแอเวอริง พวกเราสองคนได้พัฒนาเกี่ยวกับวัคซีนป้องกันโรคไอกรน ถึงจะพัฒนาวัคซีนไอกรนได้ แต่ก็ไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนได้ โอ้โห เธอ เจ็บจี๊ดขอบคุณค่ะ